ฝนตกแดดออกก็ขายเขาไม่มีเงินร้องไห้ไม่มีทุนอยากฆ่าตัวตายขายของไปก็ผ่อนรายวันก็วิ่งไปหาคนนู้นคนนี้ถ้าไม่ได้ขายก็คือมันก็จะแย่ไปใหญ่ใช่ไหมคะ
บางทีก็มาทวงเงินยืนเท้าเอวด่าสารพัดที่เขาจะด่าขุดขึ้นมาโดนด่ามั่งโดนตบมั่งตรงนั้นน่ะโดนตบ
ก็สงสารนะครับค่าบ้านมาอีกแล้วค่าน้ำหรือค่าไฟอีกแล้วบางทีหมุนไม่ทันเคยได้ยินอยู่ครับทวงหนี้แล้วตบอะไรเงี้ยครับก็เจ็บใจครับ
บางทีหนูหาไม่ทันจริงๆแล้วก็โดนเขาด่า หนูก็พยายามไม่อยากให้คนในบ้านรู้ หนูก็สู้คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะอยากจะผ่านไปได้ด้วยดีอยากจะให้มันหมดไวๆที่เราเป็นหนี้อยู่เหนื่อยจริงๆ อยากหยุดก็หยุดไม่ได้อย่างเงี้ยภาระเรามีอยู่ข้างหลัง เราก็ตื่นลุกขึ้นตื่นทำต่อ
ตอนนี้ที่บ้านของพี่นกอยู่กันกี่คนครับ
ทั้งหมด9คนค่ะ
เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมทุกคนถึงมารวมกันอยู่ที่พี่นกคนเดียวเลย
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วที่เขามาอยู่อย่างนี้แต่ตอนนั้นเขาไปทำงานข้างนอกแล้วช่วงที่ตกงาน
คือว่าทุกคนเนี่ยตอนแรกอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานแล้วพอทีนี้ตกงาน
ไปทำงาน ก็กลับมา
กลับมาตอนนี้ทุกคนเนี่ยมีใครทำงานอยู่บ้างไหมครับ
มีน้องชายค่ะซึ่งไปทำงานรับจ้างมีลูกสะใภ้แต่เขาไม่ได้มาช่วยอะไรเราต้องส่งเงินที่อยู่ที่บ้าน
ครับ แต่ภาระส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาตกที่พี่นกหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะช่วงที่เขาตกงานเขาก็ช่วยหนูทำกับของมาขาย
มีเด็กน้อยสองคนนี้คือใครบ้างครับเนี่ย
หลานชื่อ
โอเคฮะชื่อ
น้องโน้ต
ตัวเล็กนั่นอีกคนหนึ่งอะครับ
เป็นเหลนค่ะพัฒนาการช้าแล้วก็มีโรคประจำตัวคือว่าเกร็งกับชัก
ตอนนี้เด็กทั้งสองคนเนี่ยพ่อแม่เขาเนี่ยตกงานทั้งคู่ก็คือพี่นกเป็นคนดูแลหรือพ่อแม่เขาดูแลครับตอนนี้
หนูเป็นคนดูแลค่ะ
ตอนแรกเลยจะเริ่มขายของเนี่ยเรามีทุนมาก่อนไหมครับ
เรามีอยู่ 2,000 บาทก็คือว่าก็เริ่มมาตั้งหลักตรงนั้นเลยขายของมันเงียบมากแล้วรายจ่ายเรามันเยอะขายของไม่ได้แล้วหนูก็ค้างค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเอาไว้แล้วทีนี้ก็หาเงินไม่ได้ทีนี้หนูก็ต้องไปกู้เขาขายได้เท่าไหร่ก็ต้องส่ง
ที่บอกว่าไปกู้มาเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณเกือบแสนนะคะ
โอ้โหทุกวันเนี่ยวันละเท่าไหร่ครับที่ต้องจ่ายดอก
วันหนึ่งก็700-800ค่ะ
700-800เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายอื่นอีกไหมครับ
ก็มีค่าบ้านก็เดือนละ 4,500
บ้านเดือนละ 4,500
ใช่ค่ะแล้วก็ค่าไฟ 2,000 กว่าค่าน้ำ700ค่ะ
น้ำอีก700เป็น 7,000 กว่าบาทแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะก็คือว่าน้องชายช่วย 2,000
แล้วเคยมีแบบว่าไม่มีไปจ่ายดอกเขาไหมครับ
มีค่ะช่วงที่แบบว่าขายไม่ได้แล้วช่วงจังหวะที่น้องเข้าโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายอุปกรณ์การเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยจำเป็นต้องไปยืมเขา
เพราะว่าเราก็ต้องเดินทางต่อด้วยการที่แบบหามาขายของต่อเพื่อจะก้าวไปว่าวันต่อไปเราต้องผ่านให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะไม่งั้นเราก็จบเลยหยุดมันหยุดไม่ได้เลย
เพราะไม่มีเงินภาระเราก็มีอย่างค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วก็หลานอีกมีค่าใช้จ่ายค่ะ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22